เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota ปี เก้าหก ครับ สวยบอดี้ดี ไม่มีชนหนักสีสันยังเงางาม มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ราคาถูกนะครับคันนี้เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เครื่องดีเกียร์ออโต้ด้วยครับ รถตีเทิร์นมาครับ ขายกันถูกๆเลย ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย รถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันทุกวัน เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ห้องเครื่องเบาะเดิมๆอาจจะมีเปื้อนบ้างล้างหน่อยก็สวย ติดแก๊สระบบหัวฉีดครับ ประหยัดมากๆ พิกัดดูรถอยู่หทัยราษฎร์ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เครื่อง ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ